ผมหนาวจาก carsideteam ครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับ deepal S05 BEV ครับ
ลองดูในเรื่องของเตือนออกนอกเลนซะหน่อย เฮ้ย จับได้ดีอยู่นะทำมาล้ำลูกเล่นเยอะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พูดก็พูดนะ เรื่องของอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้
ในวันนี้เราจะลองใช้งานในเส้นทางกรุงเทพชลบุรีกรุงเทพมาดูกันว่า 1 ชาร์จจะสามารถวิ่งได้เท่าไหร่ และอัตรากินไฟต่อการเดินทาง 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรไป เดี๋ยวคลิปนี้เราทดลองให้ดูกันครับ รุ่นที่เราเอามาลองขับนั้นเป็นตัว Max แต่เป็นเวอร์ชัน Pre-Production นะครับ ดังนั้นรายละเอียดบางอย่างจะแตกต่างจากเวอร์ชันที่ส่งมอบให้กับลูกค้า ซึ่งณตอนนี้ changan ประเทศไทยนะครับ ได้ส่งรถ deepal S05 ทั้ง REEV และ BEV ลงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นใครที่จองในช่วงมอเตอร์โชว์เตรียมตัวรับรถกันได้เลยนะครับ เอาละบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเราได้นำเสนอ deepal S05 แต่เป็นรุ่น REEV ไปละดังนั้นใครที่อยากจะดูรีวิวก็สามารถไปดูกันได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรามาลองในตัว BEV นะครับ จะมีให้เลือก 3 รุ่นย่อยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาท ก็คือตัว Light แล้วก็ขยับมาเป็นตัว Plus 849,000 บาท และตัวท็อปสุดนั่นก็คือตัว Max 899,000 บาทนั่นเอง ซึ่งรุ่นที่เราลองขับในวันนี้คือตัว Max นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น Pre-Production มันก็จะมีบางอย่างที่แตกต่างอย่างเช่นล้อ คันที่เรามาลองขับในวันนี้เนี่ยเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ เวอร์ชันที่ส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทยเนี่ยจะได้ขนาด 18 นิ้ว ซึ่ง changan ก็ไม่ได้ใจร้ายนะว่าเฮ้ยจะไม่ได้ 120 คือคุณสามารถสั่งได้ เรื่องของหน้าตาต่างๆเนี่ยจริงๆก็แทบไม่ได้แตกต่างจากตัว S05 ในตัว REEV นะครับ ตัวไฟหน้าที่เป็นทรงเครื่องบินนี่ก็ยังมีมาให้ แล้วก็เป็น LED ทั้งชุด ในขณะที่ด้านข้างนะครับก็จะเหมือนกันเลย สิ่งที่จะสังเกตได้ว่าคันไหนเป็น REEV คันไหนเป็น BEV ก็คือนี่ตรงด้านท้ายฝั่งซ้าย ถ้าเป็น REEV เนี่ยมันจะมีช่องเติมน้ำมันให้ แต่ว่าถ้าเป็น BEV จะไม่มี จะเป็นอย่างนี้เลย เรียบๆเนียนๆ ตัวช่องชาร์จไฟเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานั่นเอง พอมาดูด้านท้ายนะครับก็คือจะไม่มีคำว่า BEV แต่อย่างใด มีเขียน S05 แล้วก็แค่นั้นเลยอ่ะดูภายในกันซะหน่อย เพราะจริงๆเราก็ลงรายละเอียดในรุ่น REEV ไปละพวงมาลัย 3 ก้าน แล้วก็จอ HUD ยังมีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีจอกลาง สามารถ setting ทั้งในเรื่องของระบบความปลอดภัย ดูในเรื่องของ Entertainment ก็ได้ อย่างตอนนี้เรากำลังชาร์จแบตอยู่ นี่ก็จะแสดงว่าอีกกี่นาทีเสร็จนะอีก 14 นาทีก็จะชาร์จเสร็จละ แน่นอนว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่เราเคยนำเสนอใน REEV อย่างเช่นตัว
เรื่องของการดูเว็บ Tencent Way ซึ่งอันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าดูได้หรือเปล่า เพราะผมพยายามลองเมื่อวานก็เหมือนกับว่ารถคันนี้ดูแบบไม่พร้อมใช้งานยังไงไม่รู้นะ ขออภัยด้วยฟีเจอร์ลับเขาก็มีมาให้ พวกลำโพงภายนอกก็สามารถที่จะกดแล้วก็พูดไปได้ Android Auto Apple CarPlay มีมาให้ พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยกรอบป้ายทะเบียนก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็จะเหมือนกันไฟอ่านแผนที่ก็มีมาให้ กระจกแต่งหน้าก็มีมาให้ ภายในนะครับไอตัวนี้เป็นสีดำอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าในเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ จะเป็นภายในสีส้ม แต่สีดำเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความไว้ให้ว่าในเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยมันสามารถเลือกได้ไหมนะครับจริงๆแล้วรายละเอียดภายในการตกแต่งต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัว REEV เลยก็สามารถไปดูรีวิวเต็ม REEV ได้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของสเปคกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ deepal S05 BEV นะครับก็ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับหรือ Single Motor นั่นเองพละกำลังจะอยู่ที่ 238 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรในแง่ของตัวแบตเตอรี่นะครับจะได้ความจุ 56.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นแบบ LFP โดยที่ชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 470 กิโลเมตรเรท NEDC นะครับการชาร์จไฟถ้าเป็นไฟบ้าน AC รองรับ 6.6 ส่วน DC รองรับได้สูงสุด 151.5 กิโลวัตต์ทาง changan เคลมไว้ว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เหลืออยู่ 30% สามารถชาร์จ DC ไปจนถึง 80% เนี่ยใช้เวลาเพียง 15 นาที แล้วก็รองรับการปล่อยไฟภายนอกรถหรือ V2L ก็ยังมีในเรื่องของตัว Regen ด้วย ในด้านช่วงล่างนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นอิสระ Multi Link แล้วก็เป็น Disc Brake 4 ล้อพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะ ก็ถือว่าให้มาครบถ้วนกระบวนความ ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคของตัว deepal S05 BEV Max เดี๋ยวตอนนี้ชาร์จเสร็จเรียบร้อยละ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปิดฝาทีนี้เรามาดูตัวกัน เรา reset ไปด้วยละกัน เดี๋ยวจะลองดูว่าการใช้งานทั้งในแง่ของพลังงานไฟฟ้า และรวมไปถึงความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยแตกต่างจาก REEV มากแค่ไหนไปเดี๋ยวไปลองกันครับ เอาล่ะคุณผู้ชมโหมดที่เราจะใช้นะครับก็คือโหมด Comfort ก็คือ Normal นี่แหละ เราออกจาก station ชาร์จละคลิปนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยตู้ชาร์จของหัวเว่ย One Charge ตู้ไฟ 720 กิโลวัตต์ใช้คำว่าเร็วมากๆ ผมเสียไป 120 กว่าบาทได้นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ที่เริ่มชาร์จเนี่ยก็อยู่ราวๆ 60 ปลายๆ ก็ประมาณ 68-69% ได้ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากๆตอนนี้ก็เริ่มต้นเดินทางเราต้องฝ่าการจราจรที่ใช้คำว่า หรรษาสุดๆ รอบข้างเนี่ยก็เต็มไปด้วยแท็กซี่บ้างรถตู้ส่งของบ้างไปเดินทางกันยาวๆครับ วันนี้สบายๆ ไม่ได้เค้นไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเล่ากันว่า feeling ของการขับขี่ในตัว deepal S05 BEV นั้นเป็นอย่างไรไปเดินทางกันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้ ขับมาได้ 40 กิโล ก็ต้องบอกว่าพลัง BEV ใน deepal S05 กับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง 238 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรเนี่ย เอาจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าค่อนข้างแตกต่างจากตัว REEV นะครับ เพราะว่า REEV มันจะมีเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ด้านหน้า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้ไปยุ่งในเรื่องของระบบขับเคลื่อนแต่อย่างใด ตัวเครื่องยนต์จะทำหน้าที่แค่ปั่นไฟอย่างเดียวที่เหลือก็เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการ response ของตัวมอเตอร์เป็นอย่างไร อันนี้โหมด normal นะ โหมดแบบปกติเลยนะ เดี๋ยวจะลองดู เวลาที่เรา kick down เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย3 2 1ก็นวลนวลนุ่มๆนะ มันเหมือนจังหวะที่เรากดลงไปปุ๊บ มันจะไม่แบบพรวดทันทีอ่ะ มันจะแบบเว้นนิดนึงแล้วมันก็ค่อยบวดออก แล้วถ้าเราลองใช้โหมดสปอร์ตล่ะ อ่ะ โหมดสปอร์ตเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นได้ชัดอยู่ 3 2 1 ก็ไวขึ้นมานิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ไวมาก ก็แรงตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า พละกำลังอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับจริงๆก็อยู่ 238 แรงม้า ซึ่งมันก็เป็นเลขแรงม้าในระดับที่ทั่วๆไป สังเกตอย่างหนึ่งนะ พอมันเป็น BEV เนี่ย โอ้โห เรื่องของพละกำลัง เรื่องของการ response ต่างๆ เนี่ย โอเคแหละ ตามสไตล์ EV อะครับ มันก็จะติดเท้าไวอยู่แล้วแหละ ถ้าเทียบกับ MG S5 EV ล่ะ เป็นอย่างไร เอาจริงๆ มันก็คนละอย่างกันเลยอะเพราะว่า MG S5 EV เนี่ย ถ้าเป็นตัวที่ผมได้ขับเนี่ยคือตัว X นะครับ ตัวนั้นเนี่ยมัน 170 แรงม้ากับ 238 แรงม้า เอาจริงๆ ก็ต้องยอมรับว่า 238 แรงม้าค่อนข้างที่จะเหนือกว่า แล้วก็ให้พลังที่เยอะกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดดูตัวเลข 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราได้ทำการทดสอบก็จะเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยใน deepal S05 BEV เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้ ถามว่ามันแรงชนิดที่ว่าแบบว่าโอ้โหหลังกระชากเลยไหมจริงๆผมว่าไม่ขนาดนั้น เหมือนมันแรงในลักษณะที่สุภาพสุภาพนะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง
แวะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วครับ แต่คุณดูสภาพการจราจรบนทางด่วนตอนนี้ โอ้โห ไหลๆหนึบๆไหลๆหนึบๆเดี๋ยวนะ ผมต้องใส่แว่นแสงมันจ้าเหลือเกิน นี่ครับ ก็ ขอพักรอแป๊บนึง เจอแดดเข้าไป เพลีย ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ เหมือนกับว่า เขาเริ่มจะเคลียร์การจราจรได้ละ รถก็ไหลขึ้นเรื่อยๆละพักสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ แบตเตอรี่ยังเหลือเฟือสบายๆ ที่เขาเคลมไว้วิ่งได้ 470 กิโลเมตร ซึ่งผมว่ามันก็เหลือนะครับ เพราะตอนนี้ระยะทางที่สามารถวิ่งได้อยู่ที่ 363 กิโลเมตร ในเรื่องของการขับขี่เท่าที่ผมจับอาการของรถรุ่นนี้ได้นะแทบไม่ได้ต่างจาก REEV เลย เพียงแต่สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาคือไออาการหลังเด้ง จังหวะที่มันจะเห็นได้ชัดเลยคือจังหวะที่เป็นถนนที่เป็นซีเมนต์เรื่องของความนุ่มสบายตัว REEV ล้อ 18 จะนุ่มกว่า ไอเนี้ยจะตึงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าความเด้งความอะไรเห็นชัดอยู่เหมือนเดิม การขับในความเร็วสูงคันนี้สิ่งที่รู้สึกว่าแตกต่างจาก REEV คือพอวิ่งในความเร็วสูงเนี่ยเหมือนมันมีความสั่นๆในช่วงด้านหน้า แต่คิดว่าในเวอร์ชั่นที่ส่งถึงมือลูกค้าแล้วน่าจะมีการปรับปรุง พูดก็พูดนะ คือถ้าเกิดคนที่ชอบขับรถเนี่ยคงจะไม่ชอบ deepal S05 แน่ๆ ถ้าในเรื่องของ handling ถ้าในเรื่องของการขับขี่ ถ้าในเรื่องของความที่ต้องเอาใจการขับ mg s5 ทำได้โดดเด่นกว่า แต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปต้องการความนุ่มนวลในการเดินทางแล้วเราก็ deepal S05 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำได้โดดเด่นเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความนุ่มแบบสุดขีดแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ลองนั่นก็คือ geely ex5 ซึ่งณวันที่ผมถ่ายทำเนี่ยมีคิวต่อเนื่องนะ ก็คือผมคืนคันนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมไปสลับเป็นตัว geely ex5 น่าจะคุยกันได้อยู่ว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของ character การขับขี่ในเรื่องของอัตราเร่งและภาพรวมต่างๆ ตอนนี้อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงอ่างเก็บน้ำบางพระละ ผมขอขับรถก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่พ่อหนุ่มเสื้อน้ำตาลก็คือทีมงานพี่กันนั่นเองนะครับ ดูตัวเลขกันก่อนนะครับ นี่เราวิ่งกันมา 81.5 กิโลเมตร อัตรากินไฟตอนนี้ 15.7 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตร ตอนแรกเห็นตัวเลขวิ่งวิ่งมาอยู่สัก 17 เนี่ยก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 74%นะครับ วิ่งได้อีก 352 กิโลเมตร ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะลองดูว่าการใช้งานนั้นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัว deepal S05 BEV ครับ เอาละคุณผู้ชมครับ ก็คุยงานแล้วก็เอารถไป rolling เสร็จละ ตอนนี้ระยะทางงอกมา 107.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 66%วิ่งได้อีก 311 กิโลเมตร เอาละตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าพอไปถึงที่นู่นแล้วแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ดูในเรื่องของการชาร์จไฟด้วย ไปดูกันครับ เอาละครับ อยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วทีนี้เราลองใช้ ADAS กันซะหน่อย ADAS ก็จะเหมือนกับตัว REEV เลย ก็คือถ้าเกิดจะใช้ตัว Adaptive Cruise Control คุณก็ผลักตรงคันเกียร์หนึ่งครั้ง มันก็จะล็อกความเร็วให้ ตัว Adaptive Cruise Control ตัวนี้เนี่ยความเก๋ก็คือเขาใช้ไอตัวจอ HUD เนี่ยขึ้นแสดงข้อมูลแล้วก็ขึ้นแถบสีเขียวนะครับเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยมีรถคันข้างหน้านะแล้วก็มีการขึ้นเสียงตึงตึงตึงนี่คือเตือนในเรื่องของว่ามีรถอยู่ตรงมุมอับนะครับผมก็ตอนนี้มันพ้นรัศมีละก็หลบให้คันข้างหลังซะหน่อย การจะปรับในเรื่องของระยะห่างคันข้างหน้าเนี่ยต้องกดปุ่มตรงด้านซ้ายนะครับ นี่ ขึ้นมา แล้วผมก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะลดระยะห่าง ผมก็ตั้งไว้สัก 2 ขีด ตัวนี้เนี่ยมันมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ซึ่งมีเยอะมากนะครับลองดูในเรื่องของเตือนออกนอกเลนซะหน่อย ตอนนี้ก็วิ่งกันอยู่ในความเร็ว 90 เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะสาธิตนะ ผมหัก มีเตือนมีเตือนเนี่ยพอเจอคันข้างหน้าปุ๊บมันก็จะชะลอนิดนึง ตัว blind spot เนี่ยมันจะเด้งขึ้นตรง head up display ระบบโอเคนะครับ แต่ว่าเรื่องของเส้นถนนมีบางจังหวะที่ยังไม่เนียนเท่าไหร่ เราเปิดระบบทุกอย่างเพื่อให้เห็นว่าการทำงานของรถรุ่นนี้นี่เป็นยังไงนะครับ ชะลอความเร็วเยอะเลยตามความเร็วรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะ ออกทางขวา คันนี้จะยังไม่มีตัว Lane Change Assist ก็คือเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ระบบมันก็จะหักพวงมาลัยให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้อยู่อีกเลนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะใช้ตัวเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยวัดว่ามีคันข้างหน้าคันข้างหลัง วัดอยู่ในระยะที่ปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าปลอดภัยเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งอันนี้ไม่มีนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะ จัดให้มันอยู่กลางๆไว้ ไม่รู้ว่าจะมีแบบเบเนี่ยมันมีเบซ้าย อันนี้เบขวาละ รถมันเหมือนมันกินขวานิดๆนะ จังหวะเบรกบางจังหวะก็รู้สึกว่าโอเค แต่บางจังหวะรู้สึกว่ามันเหมือนมันเสียวท้องน้อยอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เส้นทางละลองดูดิ เฮ้ย จับได้ดีอยู่นะ เส้นถนนนี่แบบว่าเลือนลางอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย ได้แต่ว่าไม่ดึงให้ เดี๋ยวดูในเรื่องของ ADAS ในเรื่องของการเข้าโค้ง ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห มันต้องโดนเส้นถนนนิดนึง มันถึงจะเลี้ยวให้ ถ้าว่ากันในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ในตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะที่ว่าคุณเว้นระยะห่างคันหน้าไว้เยอะๆเนี่ย ก็ถือว่าทำงานได้โอเคนะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดอย่างหนึ่งคือความ ใช้คำว่าไงดี ความนุ่มนวลในการทำงาน แล้วก็ความพอดี คือเหมือนว่าจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ย เราอยู่ในจังหวะที่อยู่หลังรถเนี่ย บางทีจังหวะเบรกมันก็มีความหน่วงแรงอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งอาจจะทำให้คันที่อยู่ข้างหลังอาจจะเสียจังหวะได้ แต่โอเค อันนี้มันก็จะอยู่ที่คนขับล้วนๆ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในระยะรถคันหลังคือเห็นเล็กมากเลย อันนี้เราเปลี่ยนเลนได้ เราสามารถแทรกในจังหวะนั้นได้ แต่ว่าถ้ามันอยู่ในจังหวะที่แบบว่ายังเห็นแค่ช่วงประมาณสักครึ่งคันหน้าอยู่หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนี่ยคันข้างหน้าเริ่มเบรก อันนี้ผมเซตไว้เป็น 1 ขีด ถ้า 1 ขีดเนี่ยมันจะไม่ได้เบรกหนักมากถ้าเกิดผมปรับให้มันเป็น 3 ขีดดูดิ มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ เอาจริงๆ จอตรงกลางเนี่ยมันบอกระยะได้ชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมลองดู หดมาเหลือระดับที่2ระดับ 1 เลยละกัน อยู่ราวๆ30 เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในระยะ 4 ขีดล่ะเนี่ยอยู่ประมาณสัก 70 เมตรได้นะครับเรา ต้องใช้คันเร่งสวน เป็นเรื่องของจังหวะละสำหรับ ADAS ในตัว deepal S05 คันนี้เนี่ยก็ถ้าพูดกันตรงๆนะทำมาล้ำลูกเล่นเยอะแต่ขาดอย่างเดียวคือเรื่องของความ smooth ในบางจังหวะยังไม่ smooth เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของเบรกนะครับ ถ้าในความเร็วทั่วๆไปเนี่ยประมาณสัก 90 100เนี่ยมันยังโอเคนะ แต่ว่า feeling ผมว่ามันจะมีความหน้าทิ่มหน่อยๆอ่ะเนี่ย ลองขับเร็วดูนะ แล้วเหยียบเบรก เบรกในช่วงความเร็วสูงผมว่าน่าจะต้องเซตใหม่ จังหวะที่กดเรารู้สึกว่ามันหนักแล้วนะ แต่ว่าจังหวะที่มันลดความเร็วมันอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ช่วงล่างก็ยังเป็นจุดที่น่าจะต้องปรับกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาจบที่ปั๊มวันชาร์จเหมือนเดิม สรุปเลยนะกันนะครับ เราชาร์จแบตเต็ม 100% วิ่งกันจากกรุงเทพไปชลบุรี แล้วก็มีแวะไปที่บางพระ แล้วเราก็กลับมาแบตเตอรี่เหลืออยู่ 44% วิ่งได้อีก 207 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC นะครับ วันนี้เราวิ่งกันไปทั้งหมด 198.8 กิโลเมตรนะครับ อัตรากินไฟนี่ 13.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตกลับเพื่อดูในเรื่องของอัตรากินไฟแล้วก็กิโลเมตรละกี่บาท อ่ะ เปิดฝาจ้า อันนี้ มีฝาปิดทั้งของตัวหัว AC แล้วก็ DC นะครับ ถ้าเป็น MG S5 EV จะมีแค่ฝาปิดตัว DC อย่างเดียว เอาละได้เวลาชาร์จแบตกันครับ รอบนี้เราจะชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับ ตอนนี้ไฟกระโดดไปละ 119 อ่ะ ดูบนรถซะหน่อย นี่คาดการไว้ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้จาก 44 ไป 46 ละกำลังไฟตอนนี้ 123 กิโลวัตต์ละ ตู้ชาร์จตัวนี้ 720 กิโลวัตต์นะครับ ของหัวเว่ย One Charge นั่นเอง โอเคครับ ก็ชาร์จแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาสรุปข้อมูลกันนะครับ จากการเดินทางกับ deepal S05 BEV นะครับ เส้นทางกรุงเทพชลบุรีกลับมาที่กรุงเทพระยะทางรวม 198.8 กิโลเมตรนะครับ พอเรามาถึงเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 44%ก็เติมพลังงานกลับไป 36.11 กิโลวัตต์ชั่วโมง คำนวณเอาระยะทางกับจำนวนไฟที่เติมกลับเนี่ยหารกันออกมาจะอยู่ที่ 5.50 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง หน่วยที่เป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้เป็นการคำนวณเสร็จสรรพไปละ แต่ว่าบนหน้าจอเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ 13.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เนี่ยที่วันชาร์จเนี่ยเขาคิดหน่วยละ 7.7 บาท ค่าเติมพลังงานของรอบล่าสุดเนี่ยที่เราชาร์จกันเต็ม 100% เนี่ยอยู่ที่ 278.04 บาท คำนวณกับระยะทางออกมาเนี่ยตกกิโลเมตรละ1บาท39 สตางค์นะครับโอเคแหละถ้าเกิดจะถามในเรื่องของรถไฟฟ้าโอ้ยความประหยัดอาจจะไม่ได้หนีห่างกันมากถ้าเทียบกับตัวไฮบริดหรืออะไรก็ตามนะโดยเฉพาะตัว deepal S05 BEV ก็ถือว่าสู้กับคู่แข่งได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับตัว mg s5 ev เนี่ยเราทำตัวเลขได้ 5.80 กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ถ้าเกิดเราจะดูในเรื่องของอัตรากินไฟโดยเฉลี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัว mg s5 ev ค่อนข้างที่จะเหนือกว่า แต่ว่าตัวเลขก็ห่างกันไม่ได้เยอะมาก ซึ่งก็อยู่ในระดับเลข 5 อยู่นะครับ ก็ถือว่าประหยัดไฟอยู่เหมือนกัน ในขณะที่คันนี้ชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ 470 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าวิ่งได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลกว่า mg s5 ev นั่นเองนะครับ แต่โอเค ในเรื่องของอัตรากินไฟนะครับ ก็ต้อง remark ไว้ก่อนว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็สภาพการจราจรของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ ทีนี้จุดขัดใจสำหรับในตัว deepal S05 BEV ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะว่าเราก็ลงลึกไปแล้วในรุ่น REEV นะครับ แต่จากที่เราขับกันมาเนี่ยสิ่งที่เจอเลยแล้วก็ยังต้องนำไปปรับปรุงก็คือเรื่องของช่วงล่างหลังนะครับ แม้ว่าอาการดิ้นเนี่ยจะน้อยกว่าตัว REEV นะครับ แต่ว่าอาการเด้งกลับเยอะกว่า อาจจะด้วยล้อที่เขาใส่มาให้เราได้ทดสอบเนี่ยเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ แต่คิดว่าพอเป็นขนาด 18 นิ้วเนี่ยนิสัยอาจจะไม่ได้ต่างกันกับตัว REEV แน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าปรับเรื่องของช่วงล่างได้จะเป็นเรื่องดีมากๆ อย่างต่อมาเลยที่รู้สึกว่าต้องปรับ เบรกอันนี้ REEV ก็เจอคันนี้ก็เจอเหมือนกันเรื่องน้ำหนักเบรกเรื่องของการทำงานเบรกเนี่ยถ้าใช้ในความเร็วต่ำยังโอเค แต่ความเร็วสูงผมว่าต้องปรับปรุงจริงๆ แล้วก็เรื่องของตัว ADAS การจับเส้นอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะมีความแม่นยำแต่บางช่วงทำงานได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
อีกอย่างนะคุณผู้ชมจุดขัดใจนะคือไฟส่องสว่างในรถเนี่ย คือ มีแค่ตรงไฟอ่านแผนที่จุดเดียวนะครับ ที่เหลือนี่คือมืดตึ๊บเลย ไม่มีส่วนอื่นเลยนะครับ ตรงมุม เสาด้านหลังก็ไม่ติดตั้งมาให้นะครับ แม้กระทั่งด้านหลังเขาก็ไม่มีด้วยนะ ปัญหาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัว Apple CarPlay เวลาคุยโทรศัพท์อ่ะ มันมี delay อยู่ อย่างเช่นผมคุยว่าสวัสดีครับ เขาตอบกลับเนี่ยช้านะ ก็ประมาณเกือบเกือบวิ2วิได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ อันนี้ฝากทาง changan ประเทศไทยนะครับ ถ้าจะโทรแล้วมันเกิด delay แบบเนี้ยอันนี้ไม่โอเค มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารแน่นอน แล้วก็ส่วนอื่นๆ จริงๆ แล้วก็ไปดูใน REEV ก็ได้ เพราะว่าแทบจะไม่ได้หนีอะไรกันเลย ถ้า ใครที่เน้นใช้งานในเมือง อาจจะมีวิ่งจังหวัดใกล้ๆหน่อย แล้วก็ชื่นชอบความเป็นเทคโนโลยีไฟฟ้าไป BEV ก็ได้นะครับ หรือบางคนรู้สึกว่าจำเป็นกับการใช้น้ำมันอยู่ เพราะว่าการวิ่งทางไกลนั้นเรื่องของเวลาด้วยเรื่องของการหาสถานีชาร์จอาจจะเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากๆ REEV ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ให้เลือกด้วยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ใครที่อยากจะลองขับและสัมผัสนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้แล้วนะครับ ที่โชว์รูม deepal ทั่วประเทศนะครับ ก็คือ deepal Space นั่นเอง เอาล่ะ นี่คือรีวิวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของ Carsideteam ดังนั้น ถ้าอยากจะให้เราปรับเสริมเพิ่มเติมอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ จาก carsideteam นี่ขึ้นช่องทางไว้ให้ละ ฝากกด Follow กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนอย่างน้อยๆทุกสัปดาห์มีคลิปใหม่ ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ